ถ่ายยังนะ อ๋อได้แล้ว สวัสดีครับ จุดจุดจุด ถุย เอาไว้เอาไว้สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการโอ้สติ๊กกี้ขึ้น เข้าสู่รายการ รายการอะไรวะ อ่าถุย เราชื่อเราไม่มีรายการนะ รายการรีวิวก็พอ อันนี้เขากำลังทำอะไรกัน <gasps> สตีฟทำไมในตัวขาวเลยหน้าดำ อุ้ยแจกเป็ดเย้ เอ่มคือว่าที่ผมมา เล่นเซิร์ฟนี้เพราะว่า ผมเป็นแอดมินเองนะครับ ผมจะมาลองรีวิวดู ก่อนเดินเข้ามาครับพิมพ์ R E G I S T R นะครับ ตามรหัสอย่างเช่นผมจะเอา เนี่ยครับแล้วก็ตามรหัสผ่านอีกครั้งก็กด enter นะครับ พอกด enter เสร็จก็ออกเกมแล้วก็เข้าใหม่ แล้วก็เข้ามาแล้วก็พิมพ์ login นะครับ ตามรหัสผ่าน นี่ครับแล้วก็กด enter เพื่อกันของหาย โปรดอ่านป้ายทุกป้ายนะครับ เพราะเราไม่รับประกันความเป็นสุขเป็นใจของท่าน นี่ครับยินดีต้อนรับ สมัครเสร็จแล้วเข้าใหม่หนึ่งรอบกันของหาย ถุย นี่ครับ มีของบวกห้าขาย ห้าชิ้นครบชุดหนึ่งร้อยห้าสิบทูเย็บอยากได้ขอร้อง สายคุณแม่ขอร้องคุณแม่ขอคุณแม่ขอร้อง นี่ครับ ของจริงครับ กด เอามาเอาขี้ไว้กู อันนี้ก็คือของ game mode ขอแอดมิน ขอ game mode ขอแอดมินขอ โอ พี เท่ากับแบน แบนเดอร์คอลฟิลทุย อันนี้นะครับ ไม่มีการเตือนนะจ๊ะ นะครับไปเอาของฟรีด้านนู้นนะตรงไปนู่นเลยทุย ไปเอาของฟรีตามมาครับดึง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  ดึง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 ทุยเฮ้ยตัวอะไรอะ ตัวอะไรอะ เราจะเอาเป็นสัตว์เลี้ยงของเรานะครับ ตัวอะไรอะ มันคือตัวอะไรอะเออได้แล้ว ดึงดึง เหยียบแจกของฟรีเชิญของ บวกของเชิญด้านใน ตีของครับอันนี้ตีของเอาของมาตีเล่นครับ ถุย นี่แจกของฟรีครับลาลาลา อู้เอา โอเคของได้แล้ว ตรงนู้นก็มีตีของอันนี้ก็คือ ซ่อมครับซ่อมซ่อมของครับ นี่ครับ ที่เอ็นจอนมากูจะเอ็นจอน อันนี้ครับ มันน่ารักครับสวัสดีครับสวัสดีลูก ตีไม่ได้นะครับ ตีไม่ได้ทำไมกูตีมึงไม่ได้ แป๊บนึงครับโอกาสเข้าไปครับ นี่ครับ กดอ่านป้ายทุกป้ายครับกดหัวเราะแล้วหันไปข้างหลัง หันไปข้างหลัง อ่านครับ หัวเราะโดนแบนคุยเอ้ยกูไปแล้ว กูโดนแบนแน่ กูต้องโดนในซันนี่แบน นี่แล้วครับหนีครับ ผมจะบอกอีกอย่างหนึ่งครับเซิร์ฟนี้นะครับ ขออนุญาตนะครับ เซิร์ฟนี้มีระบบค้าด้วยนะครับ ระบบที่ เก๋กู้นะครับมีเพียงให้คุณเอารถรางมานะครับ คุณวางลงพื้นนะครับ คุณนั่งครับ มันก็ไปเย้ คุณขับรถได้เฮ้ยเยอะ อุบะ อุบะ เราจะขับรถเดินไปครับ ด้วยรถที่เร็วที่สุดครับ เร็วมากครับ ลงครับ เฮ้ยแมงมุม มึงจะทำอะไรกูเอาเป็ดตี อู้ ไปครับ หนีเราพอโดนเสร็จแล้วเราก็หนีครับ นี่ครับขายของเย้กูจะเกิดแอดมินจบ บทร้องไห้ขอแม่ นี่หนูจะเอาแอดมินจบ ราคาแล้วก็โคตรถูกครับ ถูกจนคนรวยทั้งเซิร์ฟแล้วครับนี่ชุดก่อเหล็กครับ แม่งอยู่นู่นเลยครับ นี่ครับ protect อี protect อยากได้ อยากได้คุณล็อกกูอยากได้ อยากได้ครับ อยากได้กุญแจถุย ไปครับเราไปกันต่อ วู้วู้วู้ นี่ครับ monster ไม่ไปครับกลัว jungle biome ไข่โอมไม่ใช่ครับ In the world กูจะไป อันนี้ครับ นรกน่ากลัวจุงเบย หิมะ หิมะ สวรรค์ อันนี้นะครับเซิร์ฟเรามีสวรรค์ด้วยนะครับ ผมจะไม่บอกว่าเซิร์ฟเราทำยังไงนะครับ เพื่อเป็นการไม่โดนกบเกียนนะครับ โซนฟรี เราโซนฟรีนะครับเข้ามาครับบอก แอดมิน แอดมิน บูอ้าวเหี้ย แอดมิน หนูอยากได้ ศูนย์ ฟรี ขอหน่อย ต้องเป็นอย่างนี้นะครับ โซนฟรีไปยืนตรงโซนที่ไม่มีใครอยู่ครับ อุ้ย อี เราจะไปอันนี้เก้าสิบทูครับ เราจะไปอะไรต่อไปไหนดี เราจะบิน เฮ้ยเราลืมขับรถ ขับรถดีกว่า ก็เป็นการแหวกแนวครับแหวนมันมันมันแมนแมน ดิบดิบ เฮ้ย เอ ที เอ็ม เฮ้ยกูไม่เข้า นี่ครับถ้าเกิดชนตรงนี้แล้วจะเป็นไงผมจะให้ดูครับ อู้กระเด็นกระเด็นครับ ไปครับไปไป อู้อู้ อู้อู้หัวติด กูอยู่ไหนเนี่ย โอ้ยมึน นั่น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 ฉันจะบินบินไป บินพ่อ นี่ถึงแล้วถึงแล้ว อยู่ไหน พาราไดซ์เทพเทพเทพถ่ายรูปถ่ายรูป ฉันจะบินบินไป ที่ดูวัน ไปครับ อะไรกระดันมาคุด เฮ้ยนี่มันอะไรเนี่ยเฮ้ยเราลองเข้าไปกันดู เมียวปุ๊บ ก็มี
Microphone muted.
ทำไมเข้าไปไม่ได้ ไม่มีกีด โอ้ โอ้ ผมจะพาไปดูสวรรค์ครับ สวรรค์มากูไปอยู่สวรรค์นี่ โอ้ ผมก็ set home ไว้ก่อนนะ อู้ เอาเฮ้ย What the fuck ขอโทษนะครับ อีมึงอะไรทำไมกูไปไม่ได้ ทำไมอะทำไม มันเฟลตรงไหนวะ เออเออจบจบ จะจบ จะจบไหมไอ้ทำไมมันไปไม่ได้วะ B A C K เออ เฮ้ยกูอยู่ไหนเนี่ยเฮ้ย
อันนี้
What the fuck man
เธอยังอยู่กลับบ้านแล้ว และอาการดีขึ้นมากแล้ว ฉัน
เบค ยิ้ม
มันต้องเห็นอะไรอย่างหนึ่งก่อน
นี่ครับสวรรค์เนิบ
เห็นดอกด้วยเหรอ
เฮ้ยเฮ้ย อยากเข้าสวรรค์มานานแล้ว
ด้วยการ
สวรรค์ยังสร้างไม่เสร็จนะครับ นั่นไงสวรรค์ ไปเลย ยินหมด นั่งรถ เออเอาเว้ย
ต่อไปคุณ
แมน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 
นั่นที่คุณอยู่
อ๋อจอดรถจอดรถ
อะไร
เร็ว
ไม่ใช่อารมณ์ดี
กินหมู เย็ดเจ๊วะ ยังไงครับ เราลองมาดูมุมจากมุมนี้กันนะครับ ยีด ยีดเก เจระเบิด เท่มากครับ เยี่ยม สวัสดีขอจบคลิปเพียงเท่านี้ครับ บายบี อ่า